ลิเวอร์พูล ห้า สเปอร์ หนึ่ง อาร์เนอร์สล็อตที่แม้แต่เด็กหงส์หลายคนยังถามว่าใครวะ กลายเป็นกุนซือชาวดัตช์คนแรกที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ และเป็นคนที่ ห้า ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ปีแรกที่คุมต่อจากโชเซ่ มูรินโญ่ อาเชโรติ เปรียเกนี่ และอันโตนิโอ คอนเต้ สุดมากปรบมือให้เลยครับ แต่เรื่องของอาร์เนอร์สล็อตไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกวันนี้ เดี๋ยวเอาเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ก่อนนะอ่ะก่อนอื่นใครมาดูคลิปนี้ชอบนะครับ กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มของภามอยากคุยโดยเฉพาะ YouTube เนี่ยติดตามกันเยอะๆนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่ม หรืออยากสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้ ก็สามารถ inbox มาเป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามไลน์ที่ผมแนบไว้ตรงนี้เช่นกันนะครับ ก่อนไปเข้าเรื่องของวันนี้ครับ ผมมีเรื่องจะทวงเด็กหงส์อยู่เรื่องหนึ่ง ไอ้ประเภทเด็กหงส์นะที่มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมหรือมาคอมเมนต์ตอนไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับในระหว่างฤดูกาลว่าพี่ภามคะพี่ภามครับถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์ผมจะส่งของขวัญให้ผมจะส่งเสื้อให้ ทวงณคลิปนี้เลยนะครับเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมทำตามสัญญานะแต่เสื้อฤดูกาลนี้ไม่เอานะครับเอาฤดูกาลหน้าหรือเป็นเสื้อลายคลาสสิกก็ได้โอเคผมทวงออกตรงนี้เลยนะทีนี้มาเข้าสู่เกมวันนี้ครับ จริงๆลิเวอร์พูลเริ่มต้นได้ดีนะครับคือไม่น่าโดนนำก่อนด้วยซ้ำนะคือสิบนาทีแรกเนี่ยโอ้โหกัปโปคนเดียวก็สองครั้งลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงถึงสี่ครั้งในช่วงสิบนาทีแรกแต่สเปอร์มาครั้งเดียวเตะมุมครั้งแรกโอกาสยิงครั้งแรกก็ได้ประตูนำเลยแล้วเหมือนแม่งเป็นพรหมลิขิตที่ถูกเขียนไว้ไอ้คนยิงวันนี้แม่งเสือกเป็นเด็กเก่าของลิเวอร์พูลซะอย่างนั้นนะครับแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับคือตอนไอ้หนึ่งศูนย์เนี่ย บางคนอาจจะแอบหวังมั้งแต่ตัวผมผมคิดแค่ว่าอ่ะเดี๋ยวลิเวอร์พูลตีเสมอได้เมื่อไหร่เดี๋ยวก็คงยิงนำได้แหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเร็วขนาดนี้เพราะหลังจากที่โดนนำได้ไม่ถึงนาทีไอ้ไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำ ลิเวอร์พูลก็มาตีเสมอได้แม้จะมีธงแล้วครับแต่พอทันทีที่เราเห็นภาพช้าครั้งแรกเราก็มั่นใจได้เลยว่ายังไงแม่งก็ไม่ล้ำนะครับอ่ะก็เป็นซาร่าแทงให้โซบอสไลปาดเข้ามาให้ดีอาร์ยิงนะครับหลังจากนั้นอีกแค่ไม่กี่นาทีนี่คือประตูที่ผมชอบที่สุดคือผมชอบตั้งแต่มันไล่กันในแดนบนอะโซบอสไลไปไล่ ริมเส้นนะครับแล้วก็ไอ้คาเฟนแบร์เนี่ยมันอยู่ข้างหลังเขาแท้ๆนะมันวิ่งแซงจนแบบบอลไปเข้าถึงแม็กซ์ลิเตอร์แม่งแล้วแม็กซ์ลิเตอร์แม่งยิงโคตรคมเลยคือสุดตีนคือแบบเห็นปฏิกิริยาแฟนบอลในสนามแล้วแบบแม่งสุดเหวี่ยงมากเลยครับจริงๆแฟนบอลในสนามวันนี้สุดเหวี่ยงในแทบแทบทุกจังหวะแต่จังหวะนี้ผมว่าแม่งสุดเหวี่ยงสุดแล้วนะครับอ่ะหลังจากนั้นก็มาได้ สามหนึ่ง จากกัตโปก็พักครึ่งตรงนั้นครึ่งหลังก็มาได้เพิ่มนะครับคือคนอื่นยิงแล้วซาร่าไม่ยิงก็ยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมครับ สี่หนึ่ง แล้วก็มาได้ ห้าหนึ่ง คือแบบลูก ห้าหนึ่ง นี่ซาร่าคงคิดในใจอ่ะแบบ บอลจะถึงกูอยู่แล้ว แต่โมซาร่าเนี่ยผมผมแวะอย่างหนึ่งนะครับ ประตูได้ของเขาอ่ะคือไอ้เรื่องยิงอ่ะมันไม่ได้ซีเรียสแล้วยังไงก็ไม่มีใครตามเขาทัน ตอนนี้โมซาร่าแม่งเหลือสองแอสซิสต์อ่ะ คือมันยังเหลืออีกสี่เกมนะมันยังมีโอกาสแต่จำนวนนัดมันดูน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆครับ คือไอ้สองแอสซิสต์ของโมซาร่าถ้าทำได้เนี่ยเขาจะกลายเป็นคนแรกในรอบ ยี่สิบ กว่าปีเลยนะครับ ที่ยิงและจ่ายแต่หลัก ยี่สิบ มันขาดได้แค่สองแอสซิสต์ยังไงก็แฟนหงนะ แทนที่จะเชียร์ให้ซาร่ายิงเนี่ยไปเชียร์ให้เขาแอสซิสต์ซะ คือสถิติเนี่ยผมเชื่อว่าจะอยู่ไป ยี่สิบสามสิบ ปีเลยนะครับ เหมือนกับที่อองรีเคยทำไว้ตั้งแต่ต้นปี สองพัน แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย น่าเสียดายแต่ซาร่ายังมีเวลาครับ ทีนี้ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ยินดีด้วยพูดได้แค่นี้เลย แม้เด็กผีอย่างเราจะไม่มีความสุขกับการได้แชมป์ของพวกคุณนะครับ แต่ก็ ต้อง respect อะคือไม่ว่าเราจะพูดด้วยต่างๆนานาว่านี่คือสมบัติของคล็อปบ้างละอะไรก็บ้างละซิตี้เจ็บเยอะอาร์เซนอลเจ็บเยอะแต่สุดท้าย ถ้าลิเวอร์พูลไม่ดีด้วยตัวเอง ถ้าอาร์เนอร์สล็อตแก้เกมไม่ดีในหลาย ๆ เกม ที่บางทีครึ่งแรกโดนนำบ้างละเล่นไม่ดีบ้างละแล้วแก้เกมมาได้ ส่งตัวสำรองลงมาแล้วยิงได้แล้วจากหนึ่งเป็นสามจากศูนย์เป็นหนึ่งสุดท้ายพวกเขาจะไม่ได้แชมป์ครับ เพราะฉะนั้นอาร์เนอร์สล็อตก็ต้องได้เครดิตกับการได้แชมป์ครั้งนี้ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ คลิปอาร์เนอร์สล็อตเดี๋ยวตามมาทีหลังนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นของซิตี้ก่อนแล้วกันนะครับซิตี้ก็เข้ารอบชิงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวแบ่งให้แบ่งพื้นที่ให้ซิตี้บ้าง เดี๋ยวของลิเวอร์พูลค่อยว่ากันในคลิปต่อไปเนาะอ่ะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้ด้วยครับ